สวัสดีครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
บอกคุณลุงว่าท่านรัฐมนตรีมาเยี่ยมค่ะ
โอ้ไม่ได้ดีต้องขอบคุณท่านสสโหน่งส่งข่าวไปไม่งั้นเราก็ไม่ทราบเหมือนกัน โอ้ปีนี้อายุเท่าไหร่นะครับ65แล้วคุณป้าล่ะครับ
63
63โอ้เอา
น้องชายคนเล็กเนี่ยคนดูแลคนทำงาน
โอ้ทำงานอยู่ที่ไหนครับ
อยู่โรงงานเสาเข็มครับบริษัทวัสดุคอนกรีตครับ
เจ้านายใจดี อนุญาตให้
ได้ใช้เวลาให้เต็มที่โอ้นี่เดี๋ยวของ
มีคนที่น่าต้องการให้ท่านไปเยี่ยมเยียน
ของพมเรามีอะไรบ้าง
โอเคครับเอาใหม่ ขออีกรูปนะครับอีกรูปหนึ่งโอเค นะครับเดี๋ยวนะครับสักครู่หนึ่งครับ
มีกล้องอื่นอีกยังไม่จบยังไม่จบ
ครับผม สองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมปิยพันธ์นะครับผมเป็นนักสังคมสงเคราะห์เดี๋ยวผมขออนุญาตบรรยาย
ได้เลย
พอดีบ้านนี้ครับมีผู้สูงอายุ2คนแล้วก็เป็นพิการทั้งคู่ครับ
คุณหมอเชิญครับคุณหนุ่มเชิญครับ
อายุ ด้านหน้า
ที่ตรงนี้รับฝนแบบนี้มาใช่ไหมใช่ครับใช่ครับรับที่ตรงนี้ ตามองไม่เห็นโอ้แล้วที่บ้านอยู่กันมีใครบ้างกันเนี่ย ครับผม มีท่านสสผมอยู่ไหนเอ่ยนี่ ยังอยู่ มีท่านปลัดกระทรวงมีท่านอธิบดีมานี่ท่านสสมาเลย เนี่ยคนต้องบอกว่านี่ลูกพี่ใหญ่ผมเลยพอลูกพี่บอกมาผมก็เลยรีบมาแล้วก็ที่อะไรล่ะวันนี้มีท่านปลัดกระทรวงมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีปลัดกระทรวงมามีอธิบดีมายกทีมมาหมดเลย มานครปฐมทีหนึ่งมาดูกันว่ามีตรงไหนที่เราแก้ได้ช่วยได้ยังไงบ้าง นะไม่เป็นไรรักษาสุขภาพนะ ไม่เป็นไรค่อยๆรักษาค่อยๆรักษานะนี่เรามี โรคหัวใจด้วย ค่อยๆแก้ทีละอันไม่เป็นไรเรามีทางอพม
ใจ
นั่นน่ะแสดงว่า3 ครั้งอ๋อไปที่โรงพยาบาลเหรอจ๊ะ อ๋อหน้าหมอเกษตรอ๋อเอาแล้วไปยังไงใครพาไปจ๊ะ อ๋อหลานไปส่งโอ้เอายังดีแล้วนี่คุณยายอายุ97แล้วเลย สวัสดีจ้า โอ้โหยิ้มสวยเลย แม่ มีชานหลังคายื่นออกไปแล้วดีหน่อยเนาะไม่ร้อนแล้ว ไม่ร้อนแล้ว ไม่ร้อนแล้วโอ้ทีม โอ้เอา เราก็อพมเรา ไม่ใช่พมจเรามาช่วยดูด้วยไหม ทางกระทรวงพม
ก็สนับสนุน
โอ้ท่านกำนันโอ้กำนันยังหนุ่มเลยผู้ใหญ่ก็หนุ่ม แม่
คือ40,000เหมาหมดทุกอย่าง
ใช่ค่ะรวมค่าแรงด้วย
เราใช้แรงงานจากไหน
ไม่ได้
ก็ทางพื้นที่ค่ะท้องถิ่นท้องที่ช่วยกันค่ะก็เหมือนแขกค่ะ ค่ะ
40,000ได้หมดนี้เลย
ใช่ค่ะ น่าจะเกินนะคะ
เขาเพิ่งร้องเรียนบอกมันไม่ได้หรอก
เพราะว่าจริงๆค่าแรงครับผมรองนายกแล้วก็เจ้าหน้าที่อบตช่วยด้วย
ช่วยกันค่ะ
แล้วมีอย่างอื่นไหม ที่เติมอย่างอื่นมีด้วยไหม มีครับธรรมดามีเตียง
มีเตียงนั่งด้วย
เตียงให้อยู่แล้วก็เตียงพอดี
40,000นี่จากของกรมไหนเอ่ย
กรมผู้สูงอายุค่ะ
แล้วอย่างพอชเราช่วยได้
อันนั้นเป็นบ้าน
ต้องเป็น
อีกแบบนึงค่ะ
ตายนี่ละ เอามีหลานอันนี้เป็นหลานหรือเป็นเหลนล่ะเนี่ย
เหลนครับเหลน
โอ้ หลานอ๋อหลานอยู่นี่นี่เหลนโอ้เอา ช่วยกันดูแลนะ97 97แล้วใช่ไหม ยาย90ปีนี้97หรือเปล่าจ๊ะ97แล้ว แม่ฉัน90แม่ฉัน90แล้วเหมือนกันอายุมากแล้วเหมือนกันนะ เอา โอ้เอาเดี๋ยวผมมอบมีของพวกนี้มาฝากนะยายนะอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวมอบของ
โอเคครับพร้อมครับ
โอเคโชคดีนะจ๊ะโชคดีนะจ๊ะ ต้องเชื่อมตรงนี้จำได้ หลานอยู่ที่นี่ด้วยใช่ไหม อยู่หลานคนหนึ่ง
หลานเนี่ยหลาน
สามคน โอ้แล้วสุขภาพเป็นยังไงบ้างสองคนตายาย
อันนี้แย่หน่อย
จ้า
หลายโรคเลยความดันเบาหวาน
ความดันโอ้โรคยอดนิยม โอ้เป็น
เอาคนเดียวหมดเลยไตก็มี
โอ้เป็นเหมาหมดโอ้ใจดีเนาะเหมาหมดเลย
เอาหมดเลย
โอ้เอา
ต้อหิน
เนี่ยเห็นสีชมพูได้หมดเลยเนี่ยสีชมพูเนี่ย พรรคชาติไทยด้วยมอบ ให้คุณลุงป้าลุงกับป้าจ๋านี่รูปในหลวงกับพระราชินีนะแขวนเอาไว้ให้สูงๆเลยนะเนี่ยพวกผมทำงานเนี่ยถวายท่านเลยนะลุงป้านะ โอ้อ้าว นี่ เนี่ยสองกล่องนี่ไม่ยกนะป้านะน้ำหนักวางไว้นี่เดี๋ยวให้หลานมาช่วยขนนะโอ้เดี๋ยวผมเดี๋ยวให้ป้าเขาไปนั่งข้างในดีกว่านั่งตากแดดนะ ท่านกาชาติ